วันนี้ทาง VL Audio นะครับได้มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับซึ่งม.กรุงเทพเนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทย อีกทั้งยังมีหลายคณะที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าตึกนิเทศศาสตร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับที่เราได้มาทำการ Workshop ให้กับนิสิตนักศึกษา คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับทางคณะเนี่ยได้ไว้ใจแล้วก็จัดซื้อสินค้ามาให้นิสิตนักศึกษาในการใช้งานครับผม การ Workshop ให้กับนิสิตนักศึกษานะครับเราจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับในการ Workshop วันนี้ก็คือช่วงแรกก็คือจะเป็นช่วงทฤษฎี ช่วงที่2เนี่ยจะเป็นช่วงภาคปฏิบัติ เราจะได้ให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยได้มาปฏิบัติใช้งานระบบเสียง แล้วก็ติดตั้งโครงสร้างในการแขวนลำโพงครับผม
วัตถุประสงค์ของการจัดซื้อในครั้งนี้นะครับ เพื่อเราอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองใช้นะครับ ตัวอุปกรณ์จริงๆนะครับ ได้ลองฝึกปฏิบัตินะครับ ทั้งในเรื่องของการเรียนการสอนเองก็ตาม หรือแม้แต่เวลาที่มีโปรเจกต์นะครับ ให้นักศึกษาได้ลองจัดงานอีเวนต์เนี่ยเราก็จะมีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ที่นักศึกษาได้ลองใช้ให้ถูกกับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็เลยอยากจะ มีอุปกรณ์ที่เพียงพอแล้วก็มีคุณภาพให้กับนักศึกษาครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือยังไม่ค่อยรู้จักกับแบรนด์ VL หรือแบรนด์อื่นๆก็ตามนะครับ แต่พอหลังๆที่คอนเสิร์ตนะครับในเมืองไทยที่จัดอะไรเงี้ยครับก็จะได้ยินชื่อ VL ที่มา support หรือว่ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะครับก็แสดงว่าตัวแบรนด์ VL เองมีคุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากคอนเสิร์ตที่มาจัดในเมืองไทย ก็เลยเริ่มศึกษานะครับว่าเฮ้ย แบรนด์ VL เป็นมายังไงอะไรเงี้ยนะครับก็เลยสนใจแล้วก็ปรึกษากับทางอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆด้วยนะครับก็เลยได้ตกลงแล้วก็เริ่มสั่งซื้อตัวอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับของทางแบรนด์ VL เข้ามาใช้นะครับ ก็เลยอยากขอบคุณทาง VL ด้วยนะครับที่มาให้ความรู้นะครับแนะนำนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับเรื่องของ การติดตั้งก็ตามที่ ทำยังไงให้มันมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็รวมถึงการจัดงานให้ราบรื่นอะไรเงี้ยนะครับ
เป็นการ training ครั้งแรกกับ VL ที่โอ้โหสุดยอดมากความรู้ให้แน่นมาก
ทาง VL Support ดีให้คำแนะนำในการสอนนักศึกษาดีครับ
ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณทาง VL AUDIO ก่อนนะครับ ที่มามอบความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ
เขาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นมาตรฐานสากลเอามาให้เราปรับใช้ได้มากขึ้น มันก็จะทำให้งานเรามันออกมามันดูมีคุณภาพอะครับ ในกรณีที่เรารองรับศิลปินที่เขาต้องการมีความเป็นมาตรฐานสากลในทางระบบเสียง เราก็อาจจะแบบเอาความรู้นั้นที่เขามา training เราเอามาต่อยอดได้ครับ
แล้วก็ประทับใจตั้งแต่เช้าเลยครับว่ามาทั้งสอนทั้งแนะนำนักศึกษาความปลอดภัยเรื่องอะไร แล้วก็ภาคบ่ายมีการติดตั้งมีการดูแลนักศึกษาดีครับ
สิ่งที่พี่เขามาบอกวันนี้น่าจะสามารถนำไปต่อยอด อาชีพในอนาคตของหนูได้อย่างดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ Workshop ไปแล้วนะครับต้องชื่นชมน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับให้ความร่วมมือและตั้งใจในการ Workshop เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือน้องๆมีพื้นฐานทางด้าน production ดีกันอยู่แล้วทำให้การ Workshop เนี่ยง่ายดายครับแล้วก็น้องๆเนี่ยกระตือรือร้นมากๆเลยครับในการที่จะติดตั้งระบบเสียงแล้วก็ติดตั้งโครงสร้างครับผมในการ Workshop ในครั้งนี้นะครับหวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้ปรับใช้หน้างานจริง แล้วก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับผมสำหรับมหาวิทยาลัยไหนนะครับที่ต้องการปรึกษาปัญหาทางด้านระบบเสียง หรือมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานระบบเสียงต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจ VL Audio หรือตามด้านล่างนี้นะครับผมขอบคุณครับ